เห็นคุณลุงเพิ่นมาหว่านแหหาปลานะครับเดี๋ยวไปเบิ่งไปถามไปคุยกับเพิ่นเบิ่งนะครับว่าเพิ่นหมานหรือบ่หมาน อยู่ถนนสายดอนไม้งามไปอำเภอ อ่าค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ อ้าวสวัสดีครับพ่อใหญ่ สวัสดีครับ เป็นจังไหนหมานบ่พ่อใหญ่
มีมี
สิกลับบ้านแล้วบ่เนี่ย
ครับ
นี่บ่ครับได้นี่ได้ปลาหยังแน่น่ะผมเบิ่งดูนั่นโอ้ปลาเข็งหน่อยปลาเล็กๆน้อยๆเนาะพ่อใหญ่สิกลับแล้วบ่พ่อใหญ่
ครับอ่ะ
โอ้มาตึกแหนั่นแล้วบ่พ่อใหญ่หม่องนี้นี่หาตามาบ่หรือจังได
เข้ามา
โอ้มาข้าวเดียวกับสิเมื่อแล้วเนาะ อันนี้ห้วยพระบางตัวเนาะครับนี่เนาะ
มาบาง
ห้วยพระบางเขตอำเภอค้อวังเนาะครับนี่แม่นบ่
ขอบ้าง
ห้วยพระบางอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรเนาะนี่แหละครับหมองน้ำไหล โอ้มันไหลแบบนี้มานานแล้วบ่พ่อใหญ่หรือเพิ่งไหลเมื่อคืนนี่
ข้าวแบบนี้ไม่ถึง
บ่
โอ้ต้องถึงร้ายครับผม
ปลาน่ะบ่
น้ำน้ำ
โอ้บ่นี่เดี๋ยวพ่อใหญ่ปลานี่แล่นรุนแรงรุนแรงอยู่หลายอยู่เด้
น้ำเข็ง
บ่คือบ่ว่านเอาอีกพ่อใหญ่
บ่
อืมพ่อใหญ่สิเมื่อแล้วพ่อใหญ่โทษนะครับพ่อใหญ่บ้านอยู่ไสเนาะครับนี่
ด้านอยู่ด้าน
โอ้บันดาลเฮานี่บ่บันดาลราศีสไลนี่บ่ครับ
สุโขทัยนะ
อ๋อบันดาลไอ้หลวงพ่อทองนี่เนาะอ่าพ่อใหญ่เพิ่นอยู่บันดาลนะครับพี่น้องครับเพิ่นมาหาปลาอยู่ นี่แหละครับพี่น้องอยู่ห้วยพระบางอำเภอ ค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับพี่น้องครับ พอดีมาเห็นพ่อใหญ่เพิ่นหาปลากันเลยตัวนี้พ่อใหญ่ก็ดักไว้บ่พ่อใหญ่นี่อันตรงแพนี่แหม แม่นแม่นของเจ้าบ่ เออมายามให้ผมเบิ่งแหน่พ่อใหญ่ว่าได้ปลาบ่ ลองลองยามเบิ่งเด้อพ่อใหญ่เด้อ อ้าวเดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นสิยกขึ้นให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับว่ามีปลาหรือบ่ทันมีนะครับพี่น้องครับ เริ่มมาแล้วบ่พ่อใหญ่ปลาโอ้มีแน่เนาะ
มันมันมามันมา
โอ้ยังบ่ทันมาเนาะอ่าโอเคเอาขอบคุณครับพ่อใหญ่ปลาบ่ทันมานะครับพี่น้องแต่ว่าสังเกตเบิ่งอยู่นี่แล่นหลายอยู่นี่
กำลังลุกกำลังกำลังมา
โอ้มันบ่ทันลงเนาะ
มันส่ง
นี่มันวืนวันวืนวันอยู่มันอยู่ปากนี่อู้ยพี่น้องหลายเด้ครับพี่น้องนั่นนั่น อุ้ยพี่น้องครับปลาบักอย่างหลายเลยแต่มันบ่ทันลงบ่ทันเข้าครับพี่น้องนี่ สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อปลา อู้ลูกปลาเข็งหน่อยปลามัดปลาซิวหลายครับพี่น้องครับ นี่แหละครับคือบรรยากาศของ ห้วยพระบางอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรพุ่นล่ะพ่อใหญ่เฮาเพิ่นก็เมื่อแล้วเอาขอบคุณหลายๆเด้อครับพ่อใหญ่ครับ ขอบคุณครับ อ่ะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ